เป็นขนมปังชีสยืดที่แรกของโลก หวานสดใหม่เหมือนตัดมาจากสวนดี
เฟรม
ฮะ
ทำอะไร
ต่อคิว
รู้แล้วว่าต่อคิวไม่ได้กำลังซ่อมบ้านอยู่หรอกแต่ต่อคิวทำไม
ต่อ ขนมร้านดัง
อ๋อเขาเปิดเพลงแหละ
หมายถึงชื่อดัง
ผ่อนก่อน
อยากปิดแผ่นฟ้าด้วย
อย่าปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือ
อะไร ร้านนี้มาจากเชียงใหม่
อ่า
ตอนแรกอะหนูเคยมาแล้วคนงี้เลย เคยได้ยินขนมปังชีสยืดนะ
อ่าเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละ
เสพโซเชียลบ้างนะเราอะ The world's first market of pocket cheese toast แปลว่าอะไรคะ
ได้ยินได้ยิน ได้
ขึ้นซับไตเติลบอกว่าเป็นขนมปังชีสยืดที่แรกของโลก
อ่า
ชีสยืดของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาแต่ต้นทางอยู่เชียงใหม่
อ่า
ยืดมาจนถึงเมกาบางนา
ตั้งแต่ปลดล็อกมาเราอย่าไปเยอะสิ
สวัสดีค่ะ เมนู เยอะมาก ไปรอที่โต๊ะขอบคุณนะคะ ของกินมาวางอยู่หน้าเราแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นฮอกไกโด sweet ดูในรูปนึกว่ามีเย็น แต่ไม่ใช่ อันเนี้ยจะเป็นแป้งแพนเค้กเอามาทำเป็นเส้นๆเนี่ยท็อปปิ้งด้วยเมลอน และด้านล่างเนี่ยเหมือนวิปครีม ให้ชิมเมลอนก่อน หวานสดใหม่เหมือนตัดมาจากสวน แปลกเพราะว่าปกติแล้วเรากินแพนเค้กเป็นแผ่นๆใช่ไหมมันก็จะคำเดียวไปเลยแต่ว่าอันนี้เนี่ย texture ของมันอ่ะมันจะมีความแยกเส้นพอเคี้ยวไปรู้สึกว่าเอ๊ะนี่เรากินของหวานหรือของคาวอยู่ดี เหมือนเป็นครีมรสเมลอนไม่ต้องกินเมลอนแล้วเพราะว่ากลิ่นทุกอย่างของเมลอนอยู่ในครีมถ้วยนี้เมนูนี้ปังชีสอั่วไส้อั่วมาเต็มๆแบบนี้พร้อมกับน้ำพริกสาวอะไรอ่ะห่อใบตองมาเลยจ้ะเฮ้ยกลิ่นดีมากเลยอ่ะ อืมถ้าพูดถึงเชียงใหม่นึกถึงอะไร
พระธาตุดอยสุเทพ
ก็ถูก มีอะไรอีก
มช
ก็ถูก มีอะไรอีกพอแล้วไส้อั่วสูตรพิเศษของเขาที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาอยู่คู่กับขนมปังและขนมปังผักโขมสูตรพิเศษของร้านนี้เท่านั้นท็อปปิ้งน้ำพริกหนุ่มยังไงก็ต้องกินคู่กันปะไหนลองชิมเบาๆ
อ่างแก้ว
อืม ระหว่างที่เราเมนูไฮไลท์ที่เราสั่งไปนะคะก็นั่งจิบเบียร์เย็นๆไปได้ก่อน
เบียร์ไม่ได้เบียร์ไม่ได้
ได้ดิ ทำไมล่ะนี่มันคือ butter beer ไม่มีแอลกอฮอล์จ้าไม่ต้องมาจับนะ
โอ้โหมีหนวดเลย
ซูเปอร์ชีสเมนูที่เรารอคอย
มันเกินไป มันจะเกินไปไหม
ไม่ขาดเลยอ่ะ
ได้ได้ได้ขึ้นได้
เฮ้ยมันก็ไม่ขาดเลยอ่ะ
เฮ้ยขอโทษนะคะทุกคน อ่ะเล่นแล้วที่พูดว่ายืดจากเชียงใหม่มาถึงเมกาบางนา
จริง
ก็พูดเล่นไปงั้นแหละ
โอ้ยเสียงเอเดมากรอบเชีย
อืม
ขนมปังกรอบ
อืม
ชีสยืด
อืม
ไม่พูดแล้ว
อืมดีมากแล้วก็เราจะได้กลิ่นเนยแล้วก็กลิ่นชีสที่ไม่เลี่ยนต้องยอมเขาจริงๆเพราะว่าเขาเป็นเจ้าแรกของโลกมันคือชีสที่เอาไปยัดอยู่ในขนมปัง อันนี้เป็นโยเกิร์ต Slurpee เขาเอาโยเกิร์ตเนี่ยไปปั่นในเครื่องที่มันทำความเย็นมากจนออกมาเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้แหละเมนูคล้ายเดิมเลยแต่ว่าอันนี้เป็นเส้นดำเพราะว่าเป็นเส้น charcoal แล้วครีมของสตรอเบอรี่แล้วก็มีสตรอเบอรี่ นึกถึงนี้เลยอ่ะกินสปาเกตตี้เส้นดำ
เส้นหมึก
อืม ได้เมนู diet แล้วอ่ะ
โอ้โหเป็นข้าวหอม
มีความเปรี้ยวบวกกับโยเกิร์ตที่อาจจะหวานหวานมันๆนิดนึงเข้ากัน เข้ากันเมนูที่เรากินวันนี้เนี่ยแต่ละเมนูเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดสมคำล่ำลือที่ทุกคนบอกกันในโซเชียลมีเดียว่าต้องลองและที่สำคัญคือมันเป็นการคิดค้นขึ้นมาจากคนไทยทุกคนไม่ต้องบินไปไกลถึงเชียงใหม่ที่เมกาบางนาก็มีแล้วร้านอยู่ที่ชั้นหนึ่งหน้าโฮมโปรนะคะมากันได้เลยที่ร้าน TheVolcano เรื่องของความยืดของชีสเนี่ยมาสั่งได้เมนูนี้จริงๆแล้วยังมีเมนูอื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะทั้งแบบ toast ไอติมน้ำปั่น butter beer ที่เรากินไปมีอีกหลายเมนูมากมาลองดูกันนะคะและถ้าใครมาลองแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยหรือว่าจะส่งคลิปมาอวดกันก็ได้กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะวันนี้ขอตัวไปกินเบียร์ก่อนนะคะบ๊ายบาย
รู้ความหมายจริงๆของใบตองไหม
ไม่รู้
ใบตองคือใบที่เหมือนกันสามใบ
ว่าแล้วเชียว